สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม REM หรือโปรแกรมที่ใช้ในการหาค่าความสูงนะคะ ของกล้อง TOTAL Station TOPCON GM-52 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ ในการเข้าใช้งานโปรแกรม REM หรือโปรแกรมที่ใช้ในการหาค่าความสูงนะคะ อันดับแรกให้เราไปที่ปุ่มหมายเลข 7 เมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเปลี่ยนเพจโดยกดที่ F4 ค่ะ และเลือกที่ F2 โปรแกรมค่ะ และเลือกที่ F1 REM ค่ะ โปรแกรม REM จะมีให้เราใช้งานด้วยกันทั้งหมด 2 รูปแบบนะคะ F1 Input R.ht นะคะ ก็คือการใส่ค่าความสูงค่ะ และ F2 No R.ht คือไม่ใส่ค่าความสูงนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะสาธิตทั้ง 2 วิธีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเข้าใช้งานแบบแรกกันเลยค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่ F1 Input R.ht ค่ะ R.ht ตรงนี้เขาจะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ เราจะใส่ที่ 1.5 เมตรค่ะ จากนั้นให้เรากด Enter ที่ F4 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปที่เป้าปริซึมนะคะ และกด Measure ที่ F1 ค่ะ ให้เราดูที่ค่า VD นะคะ ค่าความสูงจะเริ่มต้นที่ 1.5 เมตรนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการคลายล็อกเลนส์กระดกนะคะ และปรับลำกล้องนะคะ ขึ้นไปยังความสูงที่เราต้องการค่ะ ค่ะ ความสูงที่เราต้องการนะคะ ก็จะอยู่ที่ 2 เมตรกับอีก 10 เซนติเมตรนะคะ เราสามารถ mark จุดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเข้าใช้งานอีกแบบหนึ่งกันดูนะคะ ให้เรากด ESC ออกมาค่ะ จากนั้นนะคะเลือกที่ F1 REM ค่ะ และเลือกที่ F2 No R.ht ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมนะคะ และกด Measure ที่ F1 ค่ะ ก็จะแสดงเป็นค่ามุมองศาขึ้นมาให้เรานะคะ จากนั้นให้เรากดเซตที่ F4 ค่ะ เราจะเห็นว่าค่า VD เริ่มต้นที่ 0 เมตรนะคะ จากนั้นก็ให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องค่ะ และปรับลำกล้องนะคะ ขึ้นไปยังความสูงที่เราต้องการค่ะ ความสูงที่เราต้องการนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1 เมตร 37 เซนกับอีก 3 มิลนะคะ ก็ให้เราทำการ mark จุดได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือวิธีการใช้งานโปรแกรม REM หรือโปรแกรมที่ใช้ในการหาค่าความสูงเบื้องต้นนะคะ ของกล้อง TOTAL Station TOPCON GM-52 ค่ะสำหรับการใช้งานโปรแกรมอื่นจะมีในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับกล้อง Total Station TOPCON GM-52 ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 165,000 บาทพร้อมอุปกรณ์ครบชุดค่ะ สินค้ารับประกัน 1 ปี ฟรี calibrate 2 ครั้งภายใน 1 ปีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูตัวกล้อง สามารถเข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิต หน้าร้านของเราจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลอง 2 หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-102-6854 หรืออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติม add ไลน์ @RSI99 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ